ใครครับที่สนใจเติมเกมราคาถูก รวดเร็วทันใจไร้กังวลครับ จดทะเบียนถูกต้อง 100% นะฮะ ช่วงที่ผ่านมามีการอัปเดตราคาค่อนข้างเยอะนะฮะ ราคาค่อนข้างสูง แต่ว่าเพจนี้ผมว่าราคาค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ถ้าสนใจครับก็ไปที่เพจใน Facebook ครับ Luckin Coin ได้เลยครับ หรือว่าคลิกที่ลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับคุณอยู่กับผมเก่งช่องนักบอลพันล้านนะครับคลิปนี้ผมมาบอกถึงแผนครับ top five formation นะฮะที่ rank อันดับหนึ่งเนี่ยชอบใช้กันมากที่สุดครับ 5 แผนจะมีแผนไหนกันบ้างครับ เพื่อนๆควรจะล็อกไว้เลยนะฮะไปเริ่มรับชมกันเลยดีกว่าฮะแผนแรกก็ดูตามคลิปได้เลยครับ กดเลือกทีมนี้ฮะแล้วก็เข้ามาดูครับขออนุญาตเปลี่ยนหน้าตาแผนนิดหนึ่งครับฮะ ออกมาเนี่ยจะเป็นแผนหน้าตาแบบไหนครับเป็น 5 2 3 ครับกองหลัง 5 คนกองกลาง 2 คนแล้วก็กองหน้า 3 คนนะฮะ แผนนี้นี่ก็พิเศษนิดหนึ่งครับกองหน้าเนี่ยสามารถปรับเป็น SS ได้ทั้ง 2 คนครับอย่างในคลิปเนี่ยจะเป็นโรนัลโดกับเนย์มาร์นะฮะอันนี้สามารถปรับเป็น SS ได้ครับกองกลางก็เปลี่ยนเป็น DMF หรือว่าเป็น CMF ได้แบบอิสระนะฮะนี่ฮะอาจจะปรับเป็น SS 1 คนก็ได้ครับแล้วก็อีกคนหนึ่งอาจจะเป็นปีกแบบเมื่อกี้ก็ได้นะฮะรูปแบบนี้ค่อนข้างโอเคมากๆครับแผนนี้ครับจะเน้นการโจมตีจากด้านข้างนะฮะจ่ายบอลออกด้านข้างนะครับแล้วก็ตบอาจจะเปิดบอลให้กองหน้าที่มงดีๆมงอะไรประมาณนี้ฮะเป็นแผนที่ยอดนิยมอยู่แล้ว ต่อมาฮะแผนอันดับที่ 4 ครับที่ผมจัดเรียงมาให้ครับอันนี้ฮะเข้ามาที่ลีกยุโรปครับแล้วก็เลือกทีมนี้เลยฮะ นี่ฮะอยู่ทีมบนบาเยิร์นมิวนิกนี้ฮะที่เป็นรูปดาวนี่ฮะอ่ะฮะเลือกมาแล้วมาจัด formation กันครับนี่ฮะกด default แล้วจะได้แผน 4-4-2 มาครับกองกลาง 2 คนครับกองหน้าเนี่ยถือว่ามี2 คนแล้วก็มีปีก 2 คนนะครับนี่ฮะอันนี้ก็แผนค่อนข้างพิเศษครับหน้าตาค่อนข้างโอเคครับแล้วก็เล่นได้หลากหลายรูปแบบนะฮะแต่ว่าจริงๆเนี่ยแผนนี้เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆนะฮะเปิดบอลยาวๆออกด้านข้างครับหาปีกที่ speed ดีๆครับแล้วก็โยนให้กองหน้าที่มงดีๆเนี่ย2คนเพื่อทำการมงเข้าไปครับอันนี้ฮะกองหน้าสามารถปรับเป็น SS ได้ 1 คนครับอาจจะเอามาเป็นหน้าต่ำเพื่อมารอรับ พวกกองกลางที่พาบอลขึ้นมาอะไรประมาณนี้ก็ค่อนข้างโอเคนะฮะสำหรับแผนนี้ ต่อมาฮะแผนที่ 3 ครับเนี่ยเข้ามาที่โซนอเมริกาครับเนี่ยเข้ามาที่โซนอเมริกาแล้วก็เลือกทีมตัว B ข้างหลังนี่ฮะ CLB เนี่ยฮะแล้วก็มาเลือกทีมนี้เลยฮะ1 2 3 4 5 แผนที่ 5 ครับนี่ฮะกดเลยครับเลือกเลยครับนี่ฮะแล้วไป default กันครับว่าแผนจะหน้าตาเป็นยังไงครับกดออกมาแล้วแผนจะเป็น 4-3-3 ครับแผนนี้ก็เป็นแผนที่ค่อนข้างนิยมอีกเช่นกันครับกองกลางเนี่ยผมจะบอกว่าแผนนี้เนี่ยแทบไม่ต้องปรับอะไรแล้วนะค่อนข้างโอเคมากๆอยู่แล้วนะฮะหรือว่ากองหน้าเนี่ยใครจะปรับเป็น SS ก็ได้นะฮะตรงเนย์มาร์กับโรนัลโดในคลิปเนี่ยสามารถปรับเป็น SS ได้นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยคิดว่าไม่ต้องปรับอะไรแล้วครับแผนนี้ค่อนข้างโอเคอยู่แล้วนะฮะแผนนี้เนี่ยจะเน้นการ สวนกลับด้วยบอลเร็วนะฮะแล้วก็เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆนะฮะ สามารถทำได้ดีทั้ง 2 รูปแบบนะฮะโอ้โหแผนค่อนข้างพิเศษนะฮะแผนนี้5แผนนี้เพื่อนๆล็อกไว้ได้เลยนะฮะต่อมาฮะอันดับที่ 2 กันบ้างครับนี่ฮะเข้ามาที่ลีกยุโรปครับแล้วก็เลือกนี่เลยฮะลีกเอิงครับที่ปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะแผนหน้าตาจะเป็นยังไงครับแผนนี้ก็น่าล็อกอีกเช่นกันครับนี่ฮะแผน 4-2-2-2 ครับของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะฮะใครเป็นแฟนปารีสก็เอานักเตะปารีสมาใส่ได้เลยนะฮะแผนนี้จะมีนี่ฮะ AMF 2 คนนะฮะแต่ว่าสามารถปรับเป็น CMF ได้นะฮะแต่ส่วนตัวเนี่ยอยากให้แผนหน้าตาแบบนี้อยู่แล้วครับเล่นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะฮะใครที่ลองไปเล่นมาแล้วเนี่ยลองแนะนำกันได้นะฮะแผนนี้ค่อนข้างโอเคครับเน้นการครองเกมแล้วก็เน้นการสวนกลับด้วยบอลยาวๆครับหากกองหน้า speed ดีๆอย่างเอ็มบัปเป้หรืออาจจะเป็นฮาแลนด์ก็ได้นะฮะโคตรเหมาะครับแผนนี้ต่อมาอันดับที่1ครับที่ผมคิดว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะใช้กันอยู่ครับนี่ฮะเข้ามาที่เอเชียกันครับแล้วก็มาที่ J2 ครับแล้วก็เลือกทีมนี้เนี่ยเอาเลยอยู่ไหนเนี่ย อ่ะฮะแป๊บหนึ่งฮะขออนุญาต นี่ฮะกดมาอันนี้เลยฮะนี่ อันนี้ก็น่าเล่นมากๆครับเดี๋ยวลองมาปรับกันดูครับปรับแล้วจะได้แผน 4-1-3-2 ครับเดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องไปรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะฮะใน เดี๋ยวผมอาจจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับข้างๆเนี่ยปรับเป็น CMF ได้ครับแล้วก็กองกลางเนี่ยมี DMF 1 คนครับแล้วก็ตรงเนมาเนี่ยสามารถปรับเป็น CMF ได้ด้วยนะฮะแต่ว่าส่วนตัวขอให้เป็นหน้าตาแบบที่ปรับทีแรกก็โอเคนะฮะหรือว่าใครมี CMF เยอะก็ใช้ CMF ไปเลยครับ2คนข้างๆนะฮะแต่ว่าเอาตัวที่มีความเร็วนิดหนึ่งนะฮะแผนนี้เนี่ยก็เน้นการสวนกลับ เร็วนะฮะเน้นการสวนกลับเร็วๆครับดังนั้นนะหานักเตะที่มีความเร็วแล้วก็จ่ายบอลแม่นๆน่าจะดีที่สุดครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของคลิปนี้ครับหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนักบอลพันล้านไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ